ผัดไทยจะอร่อยนะคะ อยู่ที่น้ำซอสน้ำผัดนี่แหละจ้า นี่เลย เข้มข้นมากบอกเลยค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้ค่ะการจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำซอสผัดไทยในแบบง่ายๆ วัตถุดิบน้อยๆ ค่ะ วัตถุดิบที่การใช้น้ำมะขามเปียกการชั่งตวงมาแล้วนะ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้น้ำมะขามเปียกการเอาไปต้มแล้วนะมะขามเปียกมันสองปั้น ให้ดูลักษณะน้ำดีกว่าการจะคั้นแบบเข้มข้นหน่อยอ่ะ มันก็ไม่ได้ข้นเกินแล้วมันก็ไม่ได้เหลวเกิน มันก็ยังจะมีเนื้อมะขามอยู่แบบนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะความเปรี้ยวของมะขามแต่ละบ้านมันก็ไม่เท่ากันอีก ให้ตั้งต้นสักประมาณสี่ร้อยก่อนนะตอนใส่อ่ะค่ะ แล้วก็ค่อยๆชิมเอาแต่การตวงไว้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วต่อไปค่ะก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดกลัวมันจะเค็มไปหรืออะไรไปก็ใส่แบบยั้งๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเติมไปค่ะ ต่อไปก็น้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ หนึ่งกิโลกรัม ใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลอื่นได้นี่เลยค่ะ หอมแดง การใส่ไปประมาณเนี่ยที่การหั่นๆมาทั้งจานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามขีดถึงสี่ขีดได้เลยนะคะ การชอบหอมมากอ่าน้ำผัดไทยสูตรหอมมากค่ะไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ นี่ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่หอม หอมที่เราซอยไว้ค่ะ เจียวหอมให้เหลืองสวยเลยนะคะ เจียวหอมทำน้ำผัดไทยอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้มันกรอบ เอาแค่ว่าพอเจียวพอผัดให้หอมอะค่ะ มันเหลืองแล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ค่อยๆพลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆ นี่เลยบอกเลยค่ะ สูตรนี้หอมมาก หอมมากหอมเยอะแน่นอน เห็นไหมพลิกกลับไปกลับมาแป๊บเดียว สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ หอม หอมจะเหลือง การจะเจียวให้มันเหลืองหอมค่ะนี่นะคะ หอมเปลี่ยนสีแล้วค่ะ แล้วก็เป็นสีแบบนี้ค่ะ เหลืองได้ที่แล้ว การเบาไฟลงปิดแก๊สไปก่อนเลยก็ได้นะคะ จะอาศัยความร้อนนี่เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำซอสกันค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป การใส่ลงไปหมดเลยอะตามด้วยน้ำปลาที่เราตวงไว้นะคะ ใส่ลงไปก่อน โอเค การเหลือเอาไว้สักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เอาไว้ชิมก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ สูตรนี้การบอกแล้วค่ะ การทำเยอะกันจะทำน้ำซอสเก็บใส่ตู้เย็นไว้สูตรนี้ผัดได้เส้นก๋วยเตี๋ยวประมาณ สามสี่ กิโลนะ น้ำตาลมะพร้าวมันเป็นปึกจริงแต่ว่ามันไม่ได้มีความแข็งแบบโป๊กนะ แค่ใช้มือบีมันก็ออกแล้ว ค่ะ การก็จะติดแก๊สค่ะใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปค่ะอันดับแรกเคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนเพื่อที่จะชิมเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะของการน้ำตาลมันเป็นปึกเนี่ยมันก็จะค่อยๆละลาย ไฟกลางค่อยไปทางอ่อนนะคะในการเคี่ยวค่ะนี่นะคะหลังจากการรอให้น้ำตาลนะคะละลายเสร็จแล้ว น้ำปลานะคะก็ใส่ไม่หมดเหลืออีกห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะไม่ต้องละการว่ามันเค็มแล้วกันไม่ต้องใส่แล้วค่ะได้แล้วค่ะนี่เลยก็จะได้น้ำซอสผัดไทยแบบนี้นะคะอ่าตอนแรกๆอะค่ะมันยังไม่เหนียวจะเคี่ยวให้มันมีความเหนียวความหนืดขึ้นมาตอนนี้ฟองมันยังละเอียดอยู่ยังยิบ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 อยู่นะคะการจะเคี่ยวให้มันฟองมันหยาบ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 ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งถึงขั้นตอนนี้ค่ะให้เพื่อนนะคะปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะลองปรับดูนะ ใครจะชอบแบบเฮ้ยให้มันหวานอีกนิดนึงก็ได้นะของการนี่มันจะเท่ากันหมดเลยเปรี้ยวหวานเค็มมันจะเท่ากันหมดเลยนะ ตอนนี้รสชาติกันอะ รสมันจะแบบว่ามันจะเข้มมากเลย อย่างที่การบอกอะค่ะระมัดระวังด้วยนะคะตอนใส่อะค่ะอ่า ลองอย่างอย่างใส่ก่อนเนาะแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนจากการเท่าไหร่หรอกเนาะของการตอนนี้รสชาติเท่ากันหมดเลยนะคะเปรี้ยวมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานใครถ้าเกิดอยากจะให้หวานอีกอะค่ะการแนะนำให้ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีกสักประมาณสองช้อนนะคะ นี่เลยค่ะสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคะสูตรนี้การใช้น้ำปลาไปประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตร น้ำมะขามเปียกค่ะประมาณสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็แถมน้ำตาลทรายไปลงไปอีกสักประมาณสองช้อนโต๊ะนี่เลยค่ะแล้วก็เคี่ยวทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้กระทะใหญ่ๆแบบนี้ค่ะน้ำซอสกระทะนี้ผัดได้เส้นก๋วยเตี๋ยวสักประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะคะจะเคี่ยวให้มันมีความแบบมีฟองเนาะถ้ามันจะงวดแห้งขึ้นอ่ะมันจะข้นขึ้นอ่ะฟองให้สังเกตที่ฟองนะคะฟองมันจะเป็นฟองแบบใหญ่ๆฟองหยาบๆขึ้น นี่ค่ะถ้ามันยังแบบว่ายังไม่ได้ที่อะค่ะฟองก็จะละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะให้มันมีความข้นหนืดขึ้นมาสักเล็กน้อยเพราะว่าตั้งทิ้งไว้อะค่ะกว่าจะเย็นเนาะเดี๋ยวมันก็จะเหนียวขึ้นอีกเนี่ยนะคะนี่เห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มใกล้จะได้แล้วนะคะ สังเกตดูอ่าเริ่มจับตะหลิวแล้ว อ่าพอเทลงไปปุ๊บไหลจ้งก็จริงอะแต่ว่ามันจะเริ่มมีความแบบว่า อ่าจับตะหลิวแล้วนะคะ ความความหนืดความหนืด ในส่วนของน้ำปลานะการใช้น้ำปลาเมกะเชฟการใช้ไปประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตร เนาะอย่างที่การบอกอะค่ะการ ไม่ชอบให้มันเค็มมากอ่าเนี่ยค่ะประมาณนี้นะ การก็จะเหลือไว้ประมาณห้าสิบมิลลิลิตร ได้ ข้นเหนียวระดับนี้นะคะได้ที่แล้วจ้าปิดแก๊สค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เขาก็จะข้นเหนียวขึ้นมาอีกค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ ก็จะได้เส้นหมี่อร่อยๆผัดไทยอร่อยๆง่ายๆอยู่กับบ้านแล้วจ้า บอกเลยค่ะ ใครทำก็อร่อยค่ะ เพียงแค่ว่ามีน้ำซอสสูตรนี้ไว้นะคะ ติดบ้านติดครัวติดตู้ไว้จ้า รับรองค่ะ อร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวกันจะปล่อยให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วกันก็จะตวงใส่กระปุกปิดฝา แล้วก็เก็บไว้ใช้งานจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ